ภาพบรรยากาศบุญงานยกฉัตรที่วัดป่าเหียง อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ภาพบรรยากาศแบบนี้เราหาดูได้ไม่ง่ายนักนะคะ แล้วก็วิหารหนึ่งหลังก็จะมีภาพแบบนี้แค่ครั้งเดียว โยมเพ็ญถือโอกาสบันทึกภาพประวัติศาสตร์ของวัดป่าเหียงมาให้ทุกท่านได้รับชม ท่านเจ้าภาพในงานวันนี้ก็คือคุณผ่องพิษมณีรพีพัฒน์เป็นเจ้าภาพ และนี่เป็นภาพบรรยากาศ บันทึกภาพไปก็ลุ้นไปนะเนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะหวาดเสียว เนื่องจากว่าโยมเพ็ญเป็นคนที่แพ้ความสูงนะคะ แล้วก็บันทึกภาพไปก็ลุ้นไปนะคะ แล้วก็บรรยากาศช่วงเช้าที่วัดป่าเหียงจะมีอากาศหนาวเย็นนะคะ แต่พอช่วงบ่ายๆก็จะมีความร้อนแดดแรงพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ขึ้นไปช่วยกันรับฉัตรที่จะประดิษฐานที่หลังคาของวิหารวัดป่าเหียงนะคะ เห็นแล้วก็ปลื้มปิตินะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นบุญนะคะที่ได้เห็นแล้วก็ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ มีความสุขสงบใจนะคะ แล้วก็ถือว่าการเดินทางมาจากจังหวัดลพบุรีถึงจะไม่ใช่ใกล้ๆนะ แต่ถือว่าวันนี้คุ้มสุดๆนะคะ ที่มาร่วมงานบุญใหญ่ของพี่ผ่องพิษมณีรพีพัฒน์และครอบครัวนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้ด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ